ก่อนจะมาชมคลิปฝากกดติดตามแฟนเพจและโครงการ เอ็กซ์ ทู ด้วยนะครับจะบอกข่าวสารหรือว่าใครอยากทำคลิปด้วยอะไรด้วยก็มาคอมเมนต์เลยนะครับมาส่งข้อความมาหาเลยนะครับ ไปรับชมคลิปกันต่อเลยนะครับจุ๊บๆโอเคครับท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับใครเข้ามาชมขอให้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผมวันนี้จะมาเล่นโหมด
Okay.
ซี วี ซี กับใครก็ไม่รู้นะครับแล้วก็พร้อมกับชุดนี้เลยมันมาโคตรจะนานแล้วกูเพิ่งมารีวิวก็คือเพิ่งมีของรีวิวนะทุกคนก็อย่าว่ากันเด้ออย่าว่ากันเด้อลาอย่าว่าเด้อลาวันนี้เรามาในโหมดแรงนะทุกคนนี่อ้าวแรงไม่ขึ้นอีกเวรกรรมโหมดแรงไดมอนด์ไดมอนด์ไดมอนด์ทุกคนไดมอนด์ไดมอนด์น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งโอ้โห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 ทีมทีมชุบคอยแน่แม่งลงมาแล้วมันลงมาซ้ำกูแล้วกูนี่คนแรกตลอดเลยตายตลอดเลยเฟิร์สบัตรคนแรกเลยโอเคทุกคนมารอบที่สองเลยตามเมื่อกี้ก็เวอร์เกินเวอร์เกินตลอดอะกูอะพูดอยู่คำเดียวเวอร์เกินอะน่าจะเบื่อกันหรือยังหนอตุ๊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 หมัดไฟโคตรเฟี้ยวโคตรเวอร์โคตรอลังการโคตรตึงโคตรอะไรอีกดีโคตรเผ็ดโคตรสวยโคตรหมวยโคตรอึมเฮ้ยอย่าเอานิสัยตัวเองในความเป็นจริงมาพูดอย่างนี้สิครับท่านอืมอืมอืมตอดบอกเลยว่ากูตอดอืมตอดทีละเม็ดเอาให้เจ็บเอาให้จำโอ้โอ้โอ้อืมเปิดบาเรียเปิดบาเรียสู้เลยกูอะไม่รู้เล็งตรงไหนขอให้ถูกเล็งไว้ไว้ไว้อะไรดีไว้อะไรไม่ใช่โอ้เราต้องไปช่วยเพื่อนโอ้โอ้โอ้เฟิร์สมัสเฟิร์สมัสทีมกูมีปืนกลทีมตายทีมทีมทีมใจเย็นทีมกูมีปืนกลคนมันมันโอ้โหมันโดดมาแล้วโอเค เอ็ม พี ไฟว์ แม่งปืนเดียวกูหมดตังค์เลยแม่งผมนี้ชอบจริงๆเลยหมัดไฟเด้อมันสู้ซ่าเหลือเกินไม่มี skin ปืนแล้วก็ได้มีแค่หมัดไฟในบอกเลยว่าสู้ซ่าทุกคน มึงยิงอะไรเฮ้ยทุกคนดูกูมันยิงดิลูกตุ่นมันกดต่ำก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำก็มายืดอกยืดอกเพื่อนเพื่อนมีคนมาเพื่อนเองรู้หรือเปล่าเพื่อนมีคนมาเพื่อนเพื่อนเพื่อนรู้หรือเปล่าว่ามีคนมา
เพื่อนบอกกูรู้กูไม่โง่เออเธอเอ้ยเอ้ยไอ้ชิบหายกูตกใจสิเออเออเออ
มึงอย่ามาดื้อดื้ออย่างนี้กับฉันอย่าทำอย่างนี้ไม่ว่าใครเข้าใจไหมโอ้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  What? What the fuck? มาทุกคนเกมที่เท่าไหร่วะสี่ปืนอะไรดีปืนอะไรดีคิดคู่ละกันคิดคู่แม่งบาดใจสาวๆนี่หมัดไฟใส่ตะมะไฟตะเมาะไปลุยเลยทุกคนอุ้ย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 ใจเย็นพ่อหนุ่มเห็นตังแง้วตังแง้วอยู่ข้างหลังมาดิคิดคู่นะเว้ยลูกซองก็ไม่กลัวขอระยะประชิดแค่นั้นพอแต่มันอยู่ไหนกันมาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว
ถ้าวิ่งวันนี้เราจะแตกภายไม่ถึงหนึ่งวิแต่ประเด็นคือมันไม่วิ่งมามาดีมาดีทีมเต้นรอรักกันเต้นรอรักกันเต้นรอรักกันโอ้โหโอ้โหเพื่อนเพื่อนคอยแตกมาเลยนะคอยทำไมตรงนี้
เพื่อนเราสองตัวเพื่อนเห็นพวกเห็นพวก sorry sorry ไม่เจตนาแค่ตั้งใจเฉยๆเอ้าลูกไม่ปั๊มยาชิบหายละกูชิบหายกูละวิ่งมาคือแตกสองสองเว้ยเอาเว้ยมันตึงนะเออมันตึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนทรงหน้าต้องทรงหน้าไว้หาตัวมาให้เจอกับยุงล่างยุงล่างเพื่อนกูกำลังไปช่วยอึดใจพูดด้วยอึดใจพูดด้วยอึดใจพูดด้วยโอ้โหแม่งพ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกด้วยแอะ แตกอีกเช่นเคย เฮ้ยหนึ่ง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 ผมล่างอยู่นะ โอ้แล้วแม่งอยู่ล่างอยู่บนด้วย
ประเด็นหลักคือมือต้องแข่งกันปั๊มยาละเพื่อน เรียบร้อยใครปั๊มยาก่อนชนะ เอ้าตายวงสดครับตายวงโอเค เกมยาวๆไป
ตอนนี้ก็เป็นลูกซองละกัน
Okay.
โอ้โห ลูกซอง ปึ้ง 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 ตั้งเงา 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 โอเค ลุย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  let's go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  boys
Run.
เอาว่ะโอ้โหทุกคน let's go boy กูจะแตกไหมเนี่ย let's go boy ลงว่าหกจะไม่แตก โอ้โหแม่งนัวแม่งนัว โอ้ยแม่งนัวฝั่งหนูทุกคน โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็นพ่อหนุ่ม โอ้ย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  สักทางสักทางมึง นี่ไง มางี้ก็ตายไปดิ เรามันเทพเจ้าอัดตัวโนนหนึ่งอยู่แล้ว ขอเวลาก่อนเด้อ คือกูไม่มีเลือดโอ้ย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  What? What the fuck? ไม่เป็นไร เราอย่าไปซีเรียสแค่เกม เราต้องฝึกไปเลย พอดีผมเพิ่งเล่น Free Fire ได้ไม่กี่เดือนเอง แล้วอีกอย่างคือโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ใช่ของผม ปืนอะไรดีวะทุกคน เออ คิดหนักอะเนี่ย คิดคู่ละกัน ไม่มีอะไรเลยกู แม่ง ชีวิตตอนนี้ไม่มีอะไรเลย Free Fire มันน่าจะมีนี่นะคน คนละครึ่งอ่ะ เออ เติมเพชรร้อยหนึ่งจ่ายห้าสิบ คนละครึ่งช่วยอะไรอย่างงี้ คนว่า work ปะ แบบมีคนละครึ่งอะไรอย่างงี้ บอกเลยว่าโคตรเวอร์ถ้ามีอ่ะ ผมได้ยินเสียงอยู่ข้างบนนั้นต้องเด็กต้องเด็กอยู่ เพื่อน หัวแตกมาหนึ่ง โอ้โห กูโดดไม่ทันมึงจริง มึงแม่งตลอดเลย ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพราะว่า เราจะทำตามสัญญาไม่เกี่ยวทุกคนรักทุกคน บ๊ายบาย น่าจะเป็น น่าจะแพ้ทุกคน บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย